ลองซ้ำดูครับ ร้อนแดดเรื่องของเรื่องขี้เกียจเดิน โอ้ย เหยื่อกูมาถึงนี่แล้วไอ้หำ มึงเพิ่งตื่นหรือเปล่าเนี่ย ซ้ำอีกก็กัดอีกครับ มันเพิ่งตื่นนะอีตัวเนี้ย เหยื่อวิ่งผ่านมาตั้งไกลแล้ว มันเพิ่งรู้สึก เนี่ยครับลองซ้ำดูครับนะ ผมตกปลาไม่ค่อยย้ายหมายบ่อยๆแล้วครับ เรื่องขี้เกียจด้วยครับ เรื่องขี้เกียจด้วยครับแดดร้อนๆแล้วก็นั่งตีเล่นตีไปตีมาเดี๋ยวก็กัดครับ มีตัวให้กัดเรื่อยๆแต่ปลาทุกวันนี้ต้อง ส่งหน่อยครับนะ ส่งให้มันชัวร์ๆไปเลยครับพอเราไม่ส่งมันบางทีมันกัดไม่โดนเงี้ยพอเราวัดมันปุ๊บมันก็จะไม่ค่อยจะกัดอีกครับนี่ครับ Hunter ออริสีเหลืองเหมือนเดิมครับหมานๆเลยตอนนี้ ฝากไว้ด้วยครับปลาช่อนไซส์สวยเลยอ้วนทุกตัวเลยครับปลาช่อนคลองนี้ ยังไงฝากไว้ด้วยครับกับผมพี่ขุนสายยืดคนหลังคันครับสุดยอดครับออริ